มาแล้วครับ โอ้โห สวยมากเลย คุณตากับคุณยายก็มาครับ
สิ่งที่ยิ่งอย่างนี้ แดงเข้ม
มานี่ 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 มานี่แล้วแม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ แม่ไปนี่แล้วนะ
ควายเขาต้นดอกอยู่
<laughs> อุ้ยพ่อไปไหนวะ พ่อไปไหนวะ
ชอบใจแล้วแบบนี้
กว้างอ่ะ
อ้วนไม่ขัดแขนเหรอ ไม่เจ็บแขนเหรอ ฉีดวัคซีนมา เจออะไร
แดดร้อนแล้วไหมพ่ออุ้มเร็ว
เจออะไรครับ
เร็ว
เราจะถ่ายตรงนี้ก่อน โอ้โห สวยมากค่ะทุกคน สวย อะไร
มันจะไปได้พุ่น
ฮะ
มันจะไปได้พุ่นนะ
เออเห็นเด็กน้อย อ้วนมาชมสวนดอกไม้นะคะอ้วนชมสวนดอกไม้ อ้วนชมสวนดอกไม้
โอ้ยอ้วนหมกไว้นี่เลย
แล้วลองให้มาเดินตรงนี้มันจะไปไหน เอา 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 เอาลองปล่อยมันไปดูมันไปทางไหน ลองดูมันจะไปยังไง โบต้องเดินตามนะ เอา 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 เอา
ท้ายเหมือนท้าย
ถ่ายอยู่ ไม่ต้องชวนตาไปเลย หนูอยากไปหนูไปคนเดียวเลย ไม่มีใครไปกับหนูหรอก มันไปหาใครไม่ได้ลูก จะไปหาเพื่อนด้วยกันได้ยังไง โควงโควิดเยอะแยะไปหมด <laughs> เดี๋ยวจับฟาดทิ้ง เมียว่านี่แม่ทำอย่างนะ เมียมาถ่ายรูปเมีย
อ้วน
ถ่ายรูปไหม
ใครหูอ้วน
ถ่ายอันนี้ถ่ายวิดีโออยู่ นี่นะคะ คุณตาค่ะคุณยายก็มา วิ่งเล่นในสวนดอกไม้จ้า ชิวๆค่ะ พาคุณตาคุณยายมาคลายเครียดนะคะ อาชมบรรยากาศ นี่นะคะ สวยงามมาก เด้เด้
มันมีฝูงเหรอ
เอ้ย มันไปไหนครับ ไปไหนอ้วน เดินจังเลยหนูอะ
โอ้ยแมงมาแล้วแมงมาแล้วดูดูดู
เอาเอาเอา สาว bye bye ทำไมไม่ bye bye สาวอะ โอ้ปวดขาเหรอ นั่งเหมือนกับยายเลย ยายก็นั่งชมธรรมชาติ อ้วนไปไหน ขี้เหรอ ขี้เหรออืด เอาเอาเอาเด็กหลงทาง เด็กหลงอยู่ในป่าดอกไม้ เอาเอาเอา เด็กหลงอยู่ในป่าดอกไม้ ไหน ขี้เหรอ ไหนแม่ดูกัน ไม่ขี้
แต่ถ้าเรามาเร็วนี่เราก็ไม่ไหวได้เฮียแมันบ่
มาจ้ะ ครับหาตาไป ไปหาตาไป <laughs> ไปไหนล่ะ เอาเอาเอาเหยียบรองเท้าแม่ เหยียบรองเท้าแม่ไปไหนโอ้ยพ่อมาแล้วนุ่นพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วนุ่น นุ่น โอ้โห อุ๊ยเด็กหลงทาง เด็ก เด็กหลงทาง เด็กหลงอยู่ในสวนป่าดอกไม้ อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ย พอแล้ว อุ๊ยเอาเอา